อุ้ยน่ากินอ่ะ
อือหือ ดู
หืม
โอ้ แกงคั่วลิเวอร์พูล เอ็ม เค
แก
rare item ครับผม
rare item
ไม่ได้หากินกันง่ายๆนะเฮ้ย นี่
อะไรอ่ะ
ใส่กะทิลงไป
อืม
หอมกรุ่นเลยเจียนี่กะทิเราไม่ได้สปอนเซอร์แรงเยอะหรือ เอ็ม ร้อยนะ
<laughs>
เราจะไม่เปิดแบรนด์
เสียงรถไถแบบ หอมกรุ่นมากเป็นไร
เคี่ยวด้วยไฟอ่อนๆ
เฮ้ยตลกแหละ
<laughs> เคี่ยวให้กะทิแตกมันครับผม
แตกมัน
แตกมันอะ
ไม่ใช่
แตกด้วยมันด้วยอะ
ไม่ใช่แล้ว
นี่ไม่ใช่สูตรชาววังนะ
อืม
เพราะว่าอยู่บ้านชั้นเดียว
โอ
ผมจะใส่พริกแกงเข้าไป
้
อันนี้ไฟอาจจะแรงไปหน่อยนะ
อืม
ถ้าผมทำถูกทำผิดยังไงก็ คอมเมนต์มาด่ากันได้
<laughs>
ผมชอบ
ผมชอบ
ใส่พริกแกงเข้าไป
อืม
ชอบมากก็ใส่มาก ของผมชอบเผ็ดๆนะ นี่
อืม
นี่คือแกงคั่วของเราครับ อือหือ
หอมลืมว่ะพี่หอมว่ะ
นี่คอเป็ด เอ็ม เค
อืมใส่ไปเลยเหรอ
ใส่เลยสิ เออ
<laughs> ระวังหกนะ
ให้เก็บไว้ทำไม นี่
อืมแล้วอันนี้ต้องใส่น้ำมันปะด้วย
ใส่เดี๋ยวมีหางกะทิ เคยเห็นห่วงกะทิ หางกะทิ แต่ไม่เคยเห็นตัวกะทิ ก็แปลกเหมือนกันนะ
ไม่ตลก <laughs> หอมเริ่ม
<laughs> ยังยืนยันคำเดิมนะว่าเนี่ย rare item เลยนะ ลพบุรีหากินยากนะเฮ้ย
หากินยากเพราะ
อันนี้บิ๊กซี ไปบิ๊กซีสี่รอบไม่ขาย
ไม่ค่ะไม่มีเขาบอกว่าไม่มีหมด
แล้ว อ่ะเขาบอกไม่มี สุดท้ายไปจบที่โรบินสัน
โรบินสัน
ใส่หัวกะทิเพิ่มเข้าไปครับ
อืม
มันๆเลยเมนูนี้
มันแน่
อืม แกงคั่วลิเวอร์พูลย่าง
แกง <laughs>
แล้วก็ไปแซวเขานะ
เออ
ทีมเราก็ฟอร์มตกอยู่
<laughs>
จะโดนแซงอันดับเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ ยังจะกล้าแซวเขาอีก แล้วทำไมอ่ะ
แล้วอ่ะอ่ะอ่ะหาเรื่อง
น้ำตาลถุง
<laughs> น้ำตาลปี๊บ
น้ำตาลปี๊บนะ อยู่ในถุงเนาะ
ก็เลยเป็นน้ำตาลถุงเนี่ยเหรอ
เออ ใส่เข้าไปนะฮะ บาง
อืม
บางสูตรบางบ้านอาจจะใส่ตอนคั่วพริกแกงก็แล้วแต่ถนัด น้ำปลา น้ำปลานี่ต้องตวงนะ จะใส่มั่วไม่ได้นะ เค็มนะแก้ไม่ได้นะ เออ นี่สอนสอนเมียอยู่ไม่ได้บ่น
<laughs>
นี่ฮะ
ก็ว่าอยู่ทำไมย้ำย้ำบ่อยอะ
นี่
อืม
แล้วก็สูตรเดิมครับ ใส่น้อยแซ่บน้อย ใส่หลายแซ่บหลาย
พอแล้วเด้อ
นี่ นี่ เรามีความหวานทึบๆของน้ำตาลปี๊บ
อืม
เราก็ต้องมีความหวาน
ไปปลาย
หวาน หวานแหลม ของน้ำตาลทราย ก็ยังหาน้ำตาลดินอยู่นะ เจอน้ำตาลทรายยังไม่เจอน้ำตาลดินเลย
ตลกอีก <laughs>
เป็นไง แล้วดูลิเวอร์พูลของเรานี่
อือหือช่ำ
เรามีอีกอย่างหนึ่งที่ต้องใส่ครับ
ๆอุ้ยอันนี้อะไรอะ
ใครไม่ชอบไม่ต้องใส่ก็ได้นะ
หน่อไม้
ครับ ไม่มีใครเรียกหน่อพลาสติกหรอกครับ
กูว่าโดน
โดนแมว
โดนตบนั่นแหละเมียตบ
แกงคั่วลิเวอร์พูลย่างโอ้โหชอบ
เอ้ย <chuckles>
ชอบชื่อนี้มากเลย เป็นชื่อที่ขยี้อ่ะ
ขยี้เลย
ขยี้ทีมเขา
<chuckles> ไม่ได้ดูทีมตัวเอง
โหระพา เนี่ยเป็นไงดู
อืม
ใส่ใบโหระพาคือจบ
หอมเริ่มยายบอกยายบอกโอ้หอมเริ่มเลย
เราเพิ่ม เพิ่มความเผ็ดจี๊ดไปสักนิดนึง ด้วยพริกครับ
สีสัน
อ่า
สุดยอดว่ะ
น่ากินจริงๆอ่ะ แล้วมัน บวกบวกกับการที่แบบต้องต้องขับรถไปตะเวนซื้อแล้ว มันคือ rare item ที่รอคอยไง
มัน มัน มันดูความลำบากดี
อ่า
ไปสาขานี้ไม่มีไปสาขาอีกสาขาหนึ่ง
ใช่ ก็กล่องกล่องเนี้ยสี่สิบ
สี่สิบสี่บาท
ค่าน้ำมันหกร้อย
<laughs>
คุ้ม
คุ้มยังไงก็คุ้มอื
อืม ดูคอเป็ด
ม
อือหือ จัดเสิร์ฟกันแบบเน้นๆ
อ
โหร้อนแน่เมืนูนี้
ม
อือหือ ดึงดึงครับ ดึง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 
หอมลืมเลยอ่ะ
ดู อือหือ มาครับ ข้าวเปล่าของเรา
ข้าวเปล่า
ทำอาหารไม่ชิมได้ไง
แกงคอเป็ด เอ็ม เค อุ้ยน่ากินอ่ะ
อือหือ ดู
หืม
โอ้ ดู
ตายแล้ว
หนัง พริกสักเม็ดนะนี่เติมเข้าไป
อือหื อ
แล้วหนังของเป็ดนะ เว้ย
โอ้ยแล้วของ เอ็ม เค เขาจะมีรสชาติของเขาอยู่แล้วเนาะ ร้อนด้าอามอุ้ยน่ากินอ่ะ
อือหือ
ตาโตเลยวะ แสดงว่าอร่อย
อืม
<chuckles> อร่อยแน่เลย
อืม
เป็นไง หยุดไม่ได้อีกแล้ว
เข้มข้น เป็ดก็อร่อย
อืม
น้ำแกงเราก็หวานหวานเค็มๆ หืม
อือหือ ขึ้นสวรรค์อีกแล้ว
หุยหนังหนังเป็ดดีมากอ่ะ
เออดูดิ
หืม
ดูดิ หน่อไม้ด้วย
เอาเอาหน่อไม้เอากินหน่อไม้
อืม
อืม ดูหน่อไม้
ข้นๆเลยเมนูนี้
หน่อไม้ก็เป็นดุ้นๆเลยนะ ชอบกรุบๆไง
อือหือ
อืม
เป็นไง หอมอ่ะฟังหิวเลยวะ
อุ้ยเดี๋ยว
<chuckles>
อย่าเผลอไปทำให้พ่อตากินนะ
ทำไม ไม่ได้ไปไหนอีก
พ่อตาบอกว่า โอ้ย เจอกันสักที ผมจะไปธุระกับพ่อ ไม่ไม่ไม่มาทำแกงเป็ดให้กินก่อน
<chuckles> ดูดิ
ธุระส่วนตัวไม่ได้ทำอ่ะ อืมอืม
<sighs> เป็นไง
อร่อย
ดีเลยไง
ดู
อืมอุ้ยดูดิหนึบหนึบเลยอะ
คอเป็ดเน้นๆ
มันชอบกินมากเลยอะ หนังมันอะ
แค่ชื่อก็ดีเลยว่า
อืม
แกงคั่วลิเวอร์พูล เอ็ม เค
ไม่ใช่ แกงคั่วเป็ด เอ็ม เค
อืม
เฮ้ยหยุดไม่ได้เลยไง
อร่อย
อืม ไปลองแต่จะหาหาซื้อยากเหมือนกันนะ
หาซื้อ หาซื้อยากหน่อยแต่อร่อยแน่
อืม
อันนี้มา บอกนะคือปกติเราก็จะทำทางอย่างนี้ประจำ
อืม ไปต้องไปตอนเย็น
แต่แต่นี่ไม่ใช่สูตรชาววังอย่างที่บอก
ใช่ชาวบ้านบ้าน
สูตรบ้านชั้นเดียว
<laughs>
อืม ไม่อยากอิ่มเลยเอาจริง
อืมจริงๆแหละก็ดูหน้า
อร่อย
ดูหน้าก็ไม่อยากอิ่มหรอกดูดิ
แล้วมันเป็นรสชาติที่แบบเรารู้ว่าเราจะกินรสชาติไหนไง
อืม อืมดูดิแล้วน้ำกะทิข้นๆแบบไม่ห่วงของเลย
บาง บางทีไปกินที่ร้านเราก็ต้องแบบ โอ้โหเฮ้ยทำไมไม่ไม่เพิ่มอันนี้สักหน่อยวะไม่เพิ่มอันนี้สักหน่อยวะแต่พอทำเองปุ๊บเราแน่นเลย
แน่นเลย
ผงชูรสแน่นตับเลย
<laughs> อุ้ยน่ากินอ่ะ
อืม